ทำไมดาวแปลงนี้ดูแบบสดใสเหมือนดาวปกติเลยนะไม่เหมือนดาวหน้าแล้งเลยนะ
ครับ ครับผม
ว่าถ้าเป็นหัวใจสำคัญในการปลูกดาวหน้าร้อนหน้าแล้งเนี่ยมีอะไรบ้างครับพี่เฮง พูดถึงเรื่องต้นทุน 12,000 ต้นนี่ใช้ทุนประมาณเท่าไหร่ครับพี่เฮง
ประมาณทั้งปุ๋ยทั้งได้ตัดเลยประมาณ 30,000 3-4 หมื่นนะครับ
30,000 ตั้งแต่ปลูกจนถึงได้ตัด
ครับผมรายได้มันก็อยู่ประมาณหักค่าใช้จ่ายแล้วก็ 50,000 60,000นะครับต่อหนึ่งแปลง
5,000 ถึง 60,000ต่อรุ่นต่อแปลง
ครับต่อหนึ่งแปลง
วันนี้พามาเยี่ยมชมแปลงดาวเรืองนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โคราช สวัสดีครับพี่เฮงครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับพี่เฮงเจ้าของสวน
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่เฮง
อยู่เขตอุตสาหกรรมครับของโคราชครับ
ในอำเภอเมืองเลยนะ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองโคราชนะครับ
ครับผม
นี่เขตอุตสาหกรรมแถวนี้ก็จะมีโรงงานอุตสาหกรรม
ครับผมโรงงานอุตสาหกรรมเยอะครับ
เยอะ สาเหตุที่มาปลูกตรงนี้เพราะมีแหล่งน้ำ
แหล่งน้ำเยอะครับ <laughs> น้ำมันเยอะ
<laughs> มีแหล่งน้ำนะฮะ
นาแล้ง
อาศัยน้ำที่นี่
นะครับผม ครับผมอาศัยว่าน้ำมันเยอะในที่ว่าโคราชน้ำมันเยอะไงต้องการนาแล้งเนี่ยมันดอกไม้มันจะต้องการน้ำเยอะเราต้องหาแหล่งน้ำที่มากๆที่เพียงพอก็ดอกดาวเรืองเนี่ย
นะครับ ต้องการน้ำ อ๋อ ครับ
อ๋อ
ชุดนี้สายพันธุ์อะไรบ้างครับ
ล็อกโคอย่างล็อกโคดิฟครับ
ร็อกโคดิฟโกนะครับที่เห็นอยู่นี้ร็อกโคดิฟโกแล้วก็สีเหลืองเป็น
ครับผม ครับผม อาเทนา
อาเทนาเยลโล่
ครับผม ครับผม
ส่วนใหญ่ก็ปลูกทั้ง2เบอร์2สีเลย
ครับสองสี
นะครับอย่างละกี่ต้นครับชุดนี้
ในไอสีทองนี่ 8,000
8,000 ต้น
ครับแต่สีเหลือง 4,000 ครับ
4,000 ต้นนะครับ 12,000 ชุดนี้
ครับ 12,000
12,000 ต้น
ครับผม
ปลูกวันที่
ที่7
7 มกรา
ครับผม
นะครับ7 มกราก็นี่ก็เพิ่งตัดไปได้อาทิตย์กว่า
ครับอาทิตย์กว่า
ประมาณ2 มีด
2-3 ครั้งนะครับตัดนะ
2-3 มีดแล้วนะครับ
ครับผม
อายุประมาณ40 กว่าวันเนาะฤดูนี้
ครับสีครับผม
ถือว่าเป็นช่วงวันสั้น
ครับ
แล้วก็ช่วงต่อฤดู
ครับมันปลูก
ทำยากไหมพี่ช่วงนี้
ยากมาก <laughs> ยากมากครับ
ยาก เขาเรียกว่าช่วงปราบเซียน
ครับผม
นะครับดาวค่อมฤดู
หนอน ครับผมทั้งหนอนทั้งเพี้ย
ทั้งหนอนทั้งเพลี้ยเลย
ครับผม
นะครับทุกคนทั้งหนอนทั้งเพลี้ยนะครับแต่ว่า ทำไมดาวแปลงนี้ดูแบบ สดใส เหมือนดาวปกติเลยนะไม่เหมือนดาวหน้าแล้งเลยนะ
ครับ ครับผมเราต้องเอาน้ำให้ถึงครับ
นี่เทคนิคของพี่เองคือ
น้ำให้ถึง
น้ำ
ครับ
ให้ยังไงครับ
น้ำใส่ในร่องสูบใส่ในร่องอย่างนี้เลยก็ให้ทั้งถ่ายน้ำยศด้วยแล้วสูบในร่องด้วยนะครับ
อ๋อ
สูบลาดเลย
ในร่องนี่คือเอาน้ำเข้าไปในร่องเลยเหรอฮะ
ครับลาดเลยสูบลาดเลยนะครับ
นี่ครับดูหน่อยเป็นยังไงนะครับเทคนิคการปลูกดาวหน้าร้อน ยังไงให้สวย
ครับผม
สูตรพี่เฮงนะครับ
ครับผมสูบเขาในร่องเลยนะครับนี่ครับผม
นี่ แต่แบบนี้นะครับทุกคน ต้องให้ขังอย่างนี้เลยนะ
ครับผมขังแล้วมันก็จะแล้วมันก็ระเหยมันลมมันชักลมอะไรมันเดี๋ยวมันก็ระเหยแดดมันออก
สำหรับฤดูนี้ถือว่าสำคัญมาก
ครับ
นะ
น้ำสำคัญมากที่สุด
น้ำสำคัญมากนะครับ
ครับผม
น้ำต้องให้แบบนี้เลยนะครับทุกคน
ครับ
นี่คือเอาสายยาง ใส่ต่างหากหรือว่า
สายยางใส่ในร่องนี่ต่างหากครับเนี่ย
มากับน้ำหยด
ใส่ในตัวต้นนี่ต่างหาก
ในร่องนี้มีน้ำหยดนะครับ
ครับผม
แล้วนี่ก็เอาน้ำปล่อยต่างหาก
สูบลาดอีก ปล่อยน้ำในร่องต่างหาก
ขังไว้อย่างนี้เลย
ครับ
เดี๋ยวน้องเขาแห้งเอง
ครับ2 วันก็แห้งแล้ว
นะครับอย่างนี้จะทำให้แปลงชุ่มชื่นนะครับ
ครับ
ดาวเรืองก็จะสดใสแบบนี้เลย
ครับผม
นะครับถือว่าต้นสวยงามนะครับสำหรับฤดูนี้
ครับ ครับผม
ถ้าไม่ให้แบบนี้ต้นจะแคระ
แกนครับต้นจะเตี้ยและดอกจะไม่ใหญ่
ดอกไม่ใหญ่ด้วย
ครับผมดอกจะไม่ใหญ่ <laughs> ดอกจะไม่
<laughs> ปุ๋ยให้ยังไงครับเนี่ย
ปุ๋ยก็โรยในถมเลยครับตอนถมแค่นั้นนะครับ
อ๋อกบโคนกบโคนที่นี่ใช้รถหรือว่าใช้จอบครับ
ครับผม ใช้รถครับ
ใช้รถปั่น
ครับปั่น
รถกบโคนนะครับ
ครับผม
โรยไปตามร่องนี้เหมือนกัน
ครับผม
ก่อนหน้านี้ใส่สูตรอะไรไปบ้างครับ
16 16 16ครับของยาล่า
สูตรเสมอ
ครับ
สูตรเสมอนะครับสูตรเสมอยาร่า
ครับผม
เดี๋ยวก็จะต้องทำการเอาน้ำเข้าทุกร่องเหมือนกัน
ครับผม น้ำเขาทุกร่องนี้ยังไม่ได้เขา
นี่ถือว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญเลยนะครับ
ครับผม
สำหรับดาวหน้าร้อนหน้าแล้งแบบนี้ ใส่ปุ๋ยกี่รอบแล้วครับแปลงนี้
3 รอบครับ
3 รอบสำหรับปุ๋ยทางดิน
ครับผม ครับผม
แล้วก็หลังจากนี้จะเสริม
ทางใบ
พ่น
ครับพ่นทางใบ
จะใช้สูตรอะไรครับ
83232ครับ
8 3 2 3 2ฉีดพ่นทางใบ
ครับทางใบ
นะครับฉีดทุกกี่วันครับพี่
3 วันครับ3 วันฉีดทีหนึ่ง3วันฉีด
3 วันครั้ง มีอะไรไหมฮะนอกจากปุ๋ยที่เราจะต้องฉีด
ก็ยาเชื้อรา
ใส่ไปด้วยกันเลย
ยาเชื้อราใส่ต่างหากขีดต่างหากอาทิตย์ละครั้ง
อ๋อปุ๋ยพี่ก็จะฉีดต่างหากเลย
ครับผมแล้วก็ยาเชื้อราต่างหาก
ครับ
ก็ยาเชื้อราขีดอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่ง
ครับ
พอตัดแล้วพอเราตัดเสร็จแล้วก็ขีดเงี้ยนะ
ครับ
ของเฮดไลน์
แล้วถ้าเป็น แมลงนะฮะยาแมลง
แมลงก็เป็น ของซูป้าจะขีดของพวกซูป้า
ใส่ไปด้วยกันหรือว่าแบ่งฉีด
แบ่งขีดครับ ขีดเป็นฟับวันวันเว้นวัน วันนี้ขีดปุ๋ยวันนี้ขีดยาฆ่าหนอนอย่างเงี้ย
ครับ อีกวันข้ามเชื้อรา
แล้วก็ เชื้อราครับขีด
โอ้โหแบ่งอย่างนี้เลยนะ
<laughs> ครับผม
โอ้งานละเอียดมากครับ แบ่งฉีดอย่างนี้เลย
ไม่ไปผสมกันกลัวยามันไปเข้าไปกันมันจะไปขากัน balance กัน <laughs>
<laughs> บางทีเนี่ย บางยาบางชนิดใส่ด้วยกันไม่ได้
ใช่
ไหม้
ครับมันจะดอกมันจะไหม้
<laughs> นะครับ ดอกไหม้เลยก็มี
ครับผม
อันนี้ตัดไปหรือยังครับเนี่ย
ตัดแล้วครับเนี่ย
นี่ตัดไปแล้วนะฮะ
ครับผม
โอ้ดอกเต็มๆไม่มีละนี่ตัดไปแล้วตัดวันนี้
ครับผม
ตัดไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวรอส่ง
ครับผมส่งตลาดครับ
ตลาด รอส่งตลาด
ส่งแม่ค้าครับ
ครับผม ตลาดที่นี่ส่งที่ไหนครับเฮง
ถ้าส่วนใหญ่เขาจะไปส่งกันที่วัดม่วงกับตลาดแม่กิมเฮง สองที่
สำหรับตลาดโคราชนะ
ครับผม
ของเราปลูกเอง
ขายให้แม่ค้ากำเอง
ขายเอง
ครับผม
ก็คือส่งให้แม่ค้าที่เขาเอาไป
กำเลย
กำหรือว่าร้อยพวงมาลัย
กำ ร้อยพวงมาลัยเลยขายเองเลย
ขายตรงเลย
ขายตรงเลยครับ
นะครับ โอ้โหรายได้เป็นไงบ้างครับเฮง
มันก็
12,000 ต้นชุดนี้
ครับผม 12,000 ต้นรายได้มันก็อยู่ประมาณ หักค่าใช้จ่ายแล้วก็ 50,000 60,000 นะครับต่อหนึ่งแปลง
5 ถึง 60,000ต่อรุ่นต่อแปลง
ครับต่อหนึ่งแปลง
ประมาณ 12,000 ต้นเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ปลูกทยอยปลูกทุกเดือน
ทุกเดือนออกทุกเดือนต้องได้ทุกเดือน
อ๋อ หักค่าใช้จ่ายแล้วเหลือ
แปลง เดือนละ 60,000 60,000
โอ้โหเยี่ยมเลย
ครับ
อันนี้คือ standard
ครับ standard ถ้าดาวแพงก็ up ขึ้นไปอีก
ถ้ารุ่นนี้มีสิทธิ์ได้หลักแสน
ครับผม
นะครับรุ่นนี้ 12,000 ต้นถ้าราคาวันนี้บาทหนึ่งเนาะ
ครับผมถ้ามันบาทหนึ่งไปสักอาทิตย์หนึ่งก็หลักแสนละ
อ๋อย่า <laughs> ถ้าราคาแบบนี้น่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ฮะ
<laughs> ราคาอยู่ขนาดนี้ก็หักค่าใช้จ่ายแล้วก็อยู่ประมาณ160,000 170,000แล้วครับ
670,000นะครับต่อ
ครับผม
12,000 ต้นประมาณกี่ไร่ครับ เอง
3 ไร่ครับ
3 ไร่
ครับผม
โอ้รายได้ถือว่าโอเคเลยนะ
โอเคครับ
แล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรฮะ
อ้อยมันครับปลูกอ้อยปลูกมันครับปลูกพืชไร่
ทำพืชไร่ ตอนนี้ยังทำอยู่ไหมครับ
ก็เบาๆแล้วครับ
เบาๆ <laughs> หันมาทำดาวเรืองเป็นหลักละ
<laughs> เบา ครับผม
ดาวเรืองลงตลอดไล่รุ่น
ส่วนใหญ่ ลง ครับไล่รุ่นตลอดมีทุกเดือน
มีทุกเดือนเลย
ครับมีออกทุกเดือน
อ๋อทำอ้อยอย่างอ้อยนี่รายได้ก็คือปีละครั้ง
ปีละครั้ง มันปุ๋ยมันแพงอะไรมันแพงหาค่าใช้จ่ายแล้วมันไม่คุ้มเหมือนทำดาวเรืองดาวเรืองจะ รายได้ดีกว่า
รายได้ดีกว่ารอบเร็วกว่าด้วย
รอบเร็วกว่าได้เงินใช้ทุกเดือน
ทุกเดือน
ครับ
เดือนละ 5-6 หมื่นไม่ขาด
ไม่ขาด 50,000 อย่างน้อยๆ 50,000 60,000 อ่ะ
อ๋อ
ครับ
ตอนนี้ก็เลยผันมาทำ ดาวเรืองนะเป็นหลักเลย
ครับผม ครับ
สูงสุดประมาณกี่ต้นครับที่ลงแต่ละรอบ
สูงสุด 30,000 ครับ
30,000 ต้นก็มี
ครับแล้วแต่เป็นบางที่ที่เราไปแหล่งน้ำเยอะเราที่เราเยอะเราก็ลงเยอะ
อ๋อ
อยู่ที่พื้นที่ว่าที่เรามากเราก็ทำมากเนี่ยนะแต่ที่น้อยเราก็ทำตามพื้นที่ของเราเนี่ย
ครับ อันนี้คือที่น้อยก็แล้วก็หน้านี้ทำยากด้วย
ปลูกน้อย ทำยากเราต้องเน้นเอาให้เอาเยอะก็เอาไม่ชัดเอาไม่ทันเอาไม่อยู่
ครับ
เอาหนอนเอายามเอาหนอนเอาเพี้ยไม่อยู่
อ๋อ
ครับ
โอ้โหสุดยอดนี้ฮะน้ำต้องขังแบบนี้เลย
ครับ
ฤดูนี้
ครับผม
แต่ถ้าหน้าฝนต้องระบายออก
ครับ ฝนต้องทำให้ร่องมันสูงระบายออก
ระบายออกนะครับแต่หน้านี้ขังไว้เลย
ครับให้มันเหือด ครับขังไว้เลย
นี่ครับขังแบบนี้เลยดาวก็จะสวยแบบนี้นะ
สมบูรณ์ ครับดาว
สมบูรณ์ดีมาก
สมบูรณ์ครับ
สำหรับฤดูร้อนนี่ถือว่าโอเคแล้วนะฮะ
ครับผม
ไซส์ดอกจะเล็กลงสำหรับฤดูนี้
ครับ ครับ แต่มันจะไม่มีโบ้มันจะมีใหญ่
จะมีใหญ่
ครับผม
ไซส์ใหญ่ๆก็ดอกละบาทละช่วงนี้นะครับสำหรับดาวหน้าแล้งหน้าร้อนแบบนี้
ครับครับผม ครับ
ข้อดีของ Rocco Disco เนี่ย มีอะไรบ้างครับเอง
มันดกครับมันดกแล้วมันกลม
ได้ดก
ได้ดกได้กลม
ตลาดโอเคใช่ไหม
ตลาดยอมรับเพราะว่ามันกลมไงมันแน่นเขาไปร้อยมาลัยมันจะสวย
อ๋อ
ดอกมันจะกลมแน่น
ถ้านี่ที่นี่ก็ชอบแบบดกๆกลมๆแน่นๆ
ครับผม กลมแน่น
ถึงแม้ว่าจะมีหนอนกินมันก็ยังเหลือให้ตัดอีก
ครับผม <laughs> ดอกมันเยอะ
<laughs> ไม่เน้นใหญ่มาก
ครับ
นะครับสำหรับน้อง Rocco Disco
ครับ สวย สวยมาก
กลมสวยเลยครับทุกคนนี่โอ้โห ล่องยาวไปโน่นเลยนะครับนี่ทำหลักไปปลูกแบบแถวคู่นะฮะใช่ไหม
ครับครับแถวคู่ครับ
ปลูกแบบแถวคู่ ใส่สายน้ำหยด
ครับ
แล้วก็น้ำเข้าร่องอย่างนี้ด้วย
น้ำเข้าร่อง
นี่ครับแหล่งน้ำ โอ้โหนี่
<laughs>
สระนี่กว้างขวางมาก ฝั่งนี้ก็เป็น อาเทนาเยลโล่
ครับอาร์เทนาเยโล
อาเทนาเยลโล่ ส่วนนี้ก็คือปลูกกัน2คนเนาะ
ครับสองเจ้า
2เจ้า รวมๆกันประมาณกี่ต้นครับ
22,000ไง
ประมาณ 22,000
22,000ครับ22,000แปลงนี้ 10,000แปลงนี้12,000
อ๋อ แปลงข้างหลังนี่จะปลูกก่อนนะ
ครับปลูกก่อนอาทิตย์นึง
ปลูกก่อนอาทิตย์หนึ่งตัดก่อนนะฮะ
ครับ
ตัดก่อนได้ตังก่อนแล้วนี่
<laughs>
<laughs> ตัดไป2มีด
ครับผม
วันนี้มีดที่2
3ครับ
อ๋อวันนี้มีดที่3แล้ว
ครับผม
อ้าววันนี้มีที่3แล้วนะครับนี่
ยังมีดอกใหญ่อยู่เลย
ยังมีหลุดรอดมาบ้าง
<laughs>
สำหรับฤดูนี้
ยังใหญ่อยู่เลยเนี่ย
นะครับ
ยังใหญ่อยู่เลย
อ๋อนี่คือ ดอกเขาจะกลีบดอกเขาจะละเอียดเนาะ
ครับ
อย่างนี้คือแม่ค้าชอบ
ชอบเลยครับนี่อย่างนี้ก็ชอบ
ตลาดชอบ สีเป็นไงฮะสีโอเค
สี แจ่มใช้ได้
สีก็แจ่มนะครับ
ครับสีมันแจ่ม สีมันโอเคเลย
สีโอเคแบบนี้รายได้แบบนี้ถือว่า
โอเคเลยครับ
น่าแล้วอ้อยกับมันนี่เบาๆละ
เบาแล้วครับ
ไม่ค่อยปลูกละ
ครับปลูกน้อยลง
ป <laughs> ลูกน้อยลง
เพราะว่ามันไม่มีเวลาไปช่วยทำไร่อ้อยไงเราก็มาอยู่แต่กระดาวเรืองถ้าทำดาวเรืองก็ต้องอยู่กับมันเลย
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
เช้ากลางวันเย็นน่ะอยู่กับมันเนี่ย ต้องดูแลมันเป็นโรคอะไรแม่ได้ไหมต้องมาดู
มาทุกวันเลยหรือเปล่าครับ
มาทุกวันนะครับแทบทุกวัน
ต้องมาดูทุกวัน
ครับเช้าก็มา มันไม่ได้ตัดก็มาให้น้ำอะไรเงี้ยก็มาดูฉีดยาฉีดอะไรมัน ก็
ว่าถ้าเป็นหัวใจสำคัญในการปลูกดาวหน้าร้อนหน้าแล้งเนี่ยมีอะไรบ้างครับเอง
น้ำนะครับน้ำก็ปุ๋ย
อันดับหนึ่งคือน้ำเลยนะ
น้ำถึงปุ๋ยถึง
น้ำต้องถึงนี่
ปุ๋ยถึงยาถึง
น้ำต้องขังร่อง
ครับ
นะครับน้ำต้องขังร่องเลย
ครับผม
ถ้าน้ำไม่พอมันจะแสดงออก
ใช่มันก็ดอกมันก็จะซอฟลงมันจะไม่แน่นแค่เลยแกน
แคะแคะ ต้นเล็กๆอ๋อ
ต้นเล็กแล้วดอกก็ไม่ใหญ่ พอเราทำต้นไม่ได้ดอกมันก็ไม่ใหญ่
ถึงแม้ว่าจะใส่ปุ๋ยยังไงก็ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ครับ
เพราะน้ำมันไม่อิ่ม
มันไม่อิ่มน้ำ
นะครับน้ำไม่พอ
น้ำไม่พอต้อง
เพราะว่าช่วงนี้น้อง อากาศร้อนน้องก็จะคายน้ำเยอะ
ใช่
เหมือนอารมณ์เดียวกับคนเนาะ
ครับ
อยู่กลางแดดร้อนๆก็ต้องดื่มน้ำเยอะ
ใช่ใช่
นะครับ ดาวเรืองก็เหมือนกันนะครับทุกคนนี่ ถ้าน้ำอิ่มแล้ว น้องก็จะสวย
ครับ
นะครับให้ปุ๋ยตามปกติ
สวย ครับปุ๋ยตามปกติ
หัวใจสำคัญนะครับเรื่องน้ำเลยอีกอันนึงช่วงนี้ช่วงหน้าร้อนหน้าแล้งเนี่ยจะเจอปัญหาอะไรบ้างฮะ
ครับ เพี้
เพี้ยไฟ
ยไฟอันดับหนึ่งเลย
เพี้ยไฟฮะนี่ดอกนี้เห็นชัดเลยนี่ อาการแบบนี้คือโดนเพี้ยไฟดูด
ใช่ครับเพี้ยไฟ
เนี่ยครับทุกคนเพี้ยไฟดูดกินไปแล้ว ดอกนี้คือเสียไปแล้วนะ
ครับเสีย
ก็ต้องพ่นยาเพี้ยไฟตลอด
ครับ
เห็นมีลายๆแบบนี้อีกครับอันนี้อะไรเอ่ย
หนอนช้อนใบครับ
หนอนชอนใบก็มี
ครับ
นี่ ลายๆเหมือนลายแทงแบบนี้คือหนอนชอนใบนะฮะ
ครับ
หนอนชอนใบใช้ยาตัวไหนครับ
ผมใช้ของคาแถบของนาแนนครับ
คาแท็บไฮโดรคลอไรด์
ครับผมของ นาแนน ยี่ห้อนาแนน
คาแท็บฉีดนี่ฉีดไปกี่รอบแล้วฮะ
2 รอบแล้วครับ
2 รอบอยู่แล้ว
อยู่แล้วเริ่มอยู่แล้ว
นะครับอยู่ไม่อยู่สังเกตยังไงฮะ
มันดำครับ
ตัวอ่อนที่อยู่ในใบเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีดำ
ดำเลยแล้วใบมันก็จะไหม้มันจะดำเลยใบมันจะดำ ถ้ามันไม่ตายมันจะขาว
อ๋อ เป็นขาวสีเหลืองเหลืองอ่อนๆสีทอง
ครับ
อันนั้นคือไม่อยู่ไม่ตาย
ไม่อยู่ไม่ตาย
ก็ต้องมาซ้ำ
ซ้ำต้องฉีดซ้ำอีก
นะครับ
นี่มันถือว่ามันอยู่แล้วเนี่ย
หนอนมีปัญหาไหมครับหน้านี้
หนอนก็เยอะหนอนเยอะ
หนอนด้วย
หนอนด้วยหนอนเยอะ
อ๋อมีเพลี้ยไฟ
หนอน
หนอน
ครับ
แล้วก็หนอนชอนใบ
ครับ3 อย่างเนี่ย
3 อย่างครับทุกคน
ถ้าคุมได้ก็ได้ตังค์
3 อย่างนะ
ถ้ารักษาได้ตัวนี้ได้
แล้วก็น้ำ
ครับ
นะครับน้ำและปุ๋ยใส่ปกติ
น้ำ ปุ๋ยปกติน้ำแต่น้ำไม่ต้องเยอะกว่าเก่า
น้ำต้องเยอะเพิ่มขึ้น2 เท่าเลย
ก็2 เท่า
นะฮะ ก็จะได้ผลผลิตแบบนี้เลย
ครับผม
คุ้มค่าแน่นอน
ครับ
นะครับคุ้มค่าแน่นอน พูดถึงเรื่องต้นทุน 12,000 ต้นนี่ใช้ทุนประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณทั้งปุ๋ยทั้งได้ตัดเลยประมาณ 30,000 3-4 หมื่นนะครับ
30,000 อ๋อตั้งแต่ปลูกจนถึงได้ตัด
ครับผม
ประมาณ 3-4 หมื่นต้องเตรียมเงินไว้เรียบร้อย
ครับ ครับผมก็ต้องท่อต้องสายยางอะไรทุกอย่างนะถ้าลงใหม่เมื่อทุกอย่างก็อยู่ประมาณ
เมล็ดพันธุ์ด้วย
เมล็ดพันธุ์ด้วย
ปุ๋ยยาด้วย
ครับผมทั้งยาทั้งอะไรทุกอย่าง 30,000น่ะไม่ขาด
อ๋ อ
ป่าหนึ่ง 30,000นะ แต่ว่ามันก็คุ้มกับที่เราลงทุนอ่ะ
ครับ 3 ถึง 4 หมื่นแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นทุน ในการตัดแต่ละมีด
ครับผมทุน
แรงงาน ที่นี่จ้างยังไงครับ
ผมจ้างเป็นวันนะฮะวัน
รายวัน
รายวันครับวันละ 300ครับ
วันละ300 บาท นะครับ 300 บาท
วันละ 300 บาท
ตัดทุกวันหรือเปล่าครับส่วนนี้
แทบทุกวันครับ <laughs>
<laughs> นับเป็นมีดนี่ยากแล้วนะ
แทบทุก นะครับ ถ้า
นับเป็นมีดยากนะฮะถ้าดาวราคาดีอย่างนี้นะ
หน้า ราคาดีก็ตัดบานอะไรก็ตัดบานอะไรก็ตัด
บานก็ตัดเลย
ครับบานก็ตัดเลย <laughs> บานก็ตัดเลย
รอบนึงได้ประมาณกี่ดอกครับพี่
ประมาณ 20,000 200 100ทองถุงก็จะมา40,000ประมาณ8-7 หมื่น80,000ต้นดอกนะครับ7-8 หมื่นดอก
ต่อมีดนะ
ครับ ต่อครั้ง
ต่อครั้งนะฮะ
ครับผม
อ๋อก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ
เยอะมันดก
แต่ช่วงแรกๆนี่อาจจะยังไม่ถึง
ช่วงแรกๆเนี่ยที่เลี้ยมที่ตัดมา2-3ก็ได้อยู่ประมาณ7-8 หมื่นนะครับ
อ๋อ
7-8 หมื่น
โอ้ ก็ตัดไป จริงๆถ้าตัดสักอาทิตย์กว่าๆนี่น่าจะได้ทุนคืนแล้วนะ
ได้ครับได้เพราะว่ามันดอกละบาทถ้าดอกใหญ่ไปประมาณได้ดอกใหญ่ดอกละบาทเนี่ย
ถ้าราคานี้นะ ครับ
ตอนนี้มันดอกละบาทนะได้แค่3-4 หมื่นดอกมันก็ได้ทุนแล้วแต่ครั้งเดียว
ครั้งเดียวได้แล้ว
ได้แล้ว
โอ้ยะ สุดยอด
ครับ3-4 หมื่นดอกก็3-4 หมื่นบาทใช่ไหมล่ะ
ครับ
ถ้าดอกกลางดอกอะไรก็ราคาอีก75 ตังค์มันก็เป็นอัพขึ้นไปอีกราคานึง
ถ้าช่วงนี้นี่คือดอกละบาทนี่แบบ เกษตรกรยิ้ม
ยิ้ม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 ออกครับ
<laughs> และช่วงที่รุ่นที่แล้วล่ะ
อ๋อยิ้มไม่ออกครับ
<laughs> รุ่นหน้าหนาวนี่ดาวราคาถู
ถูกมากครับ
กมากเลย
ดอกใหญ่แค่50 ตังค์
50 ตังค์
ครับ
ถ้าเทียบกับวันนี้1 บาท
โอ้มันผิดกันคนละครึ่งเลย
คนละครึ่งเลยนะ
คนละครึ่ง
แต่ช่วงนั้นก็ผลผลิตดีมาก
ดีมากดกมาก
ใหญ่ด้วย
ใหญ่เยอะ <laughs> ใหญ่เยอะ
<laughs> นะครับแต่พอมาเข้าหน้าร้อนหน้าแล้งแบบนี้ดาวก็จะทำยาก
ครับดาวทำยาก
ส่วนใหญ่ก็จะเสียหายไปเยอะเหมือนกัน
ครับเสียหายเยอะก็เพี้ยกับไฟเนี่ยเพี้ยไฟหนอนเนี่ยกินหมด
ท้องตลาดก็เลยดาวค่อนข้างที่จะขาด
ครับขาด
ราคาก็เลยขึ้นเนาะเป็นธรรมดาของทุกปีอย่างนี้อยู่แล้ว
ราคาขึ้น ครับเป็นทุกปี
ครับ
หน้าแล้งจะเป็นทุกปีแพงทุกปี
ก็ช่วงไหนทำง่ายก็ถูก
ถูกครับ
ช่วงไหนทำยากก็ราคาดี
ครับหน้าฝนอีกทีนึงจะทำยาก
อ๋อหน้าฝนก็จะ
ทำยากราคาดี
อ๋อ
มันมีสองเพราะว่าฝนมันก็ฝนตกบ่อยๆมันก็เกิดเชื้อรามันก็ดอกเน่า ลาย
พอเราตัดไปไม่กี่มีดลายละ
ครับลายไว
ต้นทุนอาจจะเพิ่มขึ้นจากการฉีดยาสารเคมีต้องเพิ่ม
เพิ่มเป็นยาเชื้อราเยอะ
หนักไปทางเชื้อรา
ครับหนักยาเชื้อรา
อ๋อ ครับ นี่ก็กะจะทำเป็นอาชีพหลักละ
ครับอาชีพหลักนะครับ
อาชีพหลักไปละ
ครับผม
<laughs>
<laughs> ทำมาหลายปีแล้ว
ก็ถือว่ารายได้เดือนหนึ่งก็เฉลี่ย 5-6 หมื่นบาท
ครับ50,000 60,000
นะครับดีกว่าอ้อยนะ
เฉลี่ย ดีกว่าครับ
ดี
<laughs>
<laughs> ได้รอบเร็วขึ้น
เดี๋ยว รอบเร็ว
นะฮะ
ได้เงินไว
ถึงแม้ว่าราคาถูกก็ ยังเหลืออยู่
ครับเหลือ
นะครับอย่างรุ่นที่แล้วเหลือเยอะไหมฮะ
ประมาณ40,000 50,000นะครับ ตอน
กี่ต้นครับชุดนั้น
อันนั้นปลูก 17,000 หรือ 18,000นี่แหละครับ
ก็ยังเหลืออยู่
หมื่น ครับเหลือ
นะครับ
เยอะเหลือ
เพราะว่าของเรา อาศัยปลูกเองขายกับแม่ค้าโดยตรงเลยเนาะ
ครับขายแม่ค้าโดยตรง
ไม่ได้ผ่านคนกลางนะฮะ
ไม่ครับ
ไม่ได้ผ่านคนกลาง
ไม่ใช่ผ่านพ่อค้าคนกลาง เรา
ถ้าให้พูดถึง คนที่คิดจะปลูกดาวเรืองหน้าร้อนหน้าแล้งเนี่ย
ครับผม
พี่เฮงมีอะไรจะแนะนำไหมฮะ
มีครับเนี่ยคือหาแหล่งน้ำที่ดีๆเยอะๆสำหรับ
ต้องหาที่ปลูกที่มีแหล่งน้ำ
น้ำเยอะๆเลยนะครับ
นี่แบบข้างหลังนี่นะ
ครับน้ำเยอะๆอย่างเงี้ยแบบให้มันเต็มที่เลย มันจะได้ผลผลิตดี
ถ้าดูทรงน้ำไม่พอเนี่ยยังไม่ต้องปลูกเสี่ย
ไม่ปลูกเสี่ยงครับอัตราเสี่ยงสูง
งสูง
ครับ เพราะดาวมันกินน้ำไม่ได้ไม่
นะครับ
กินน้ำไม่เพียงพอมันก็อย่างว่าแล้วดอกมันจะน้อยลง
อ๋อถึงแม้ว่าจะใส่ปุ๋ยยังไง
ก็ไม่
ถึ
ใหญ่นะครับ
งใส่ปุ๋ยเยอะแล้วน้ำไม่ถึงมันก็ไม่โต
ไม่โตไม่ใหญ่ต้นมันไม่ได้ต้นมันไม่ได้ต้นไม่สมบูรณ์ดอกก็ไม่ใหญ่
ดอกเพี้ยนด้วย
ครับ
นะครับถ้าน้ำไม่พอไม่ถึงนะฮะ
ครับผม ก็
น้ำสำคัญ
คำสำคัญ
นะครับ สายพันธุ์นะฮะ
สายพันธุ์ก็มาอันดับหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อสายพันธุ์หน้าแล้งนี่แนะนำตัวไหนดีครับ
ซันนี่ครับ
น้องซันนี่001
ครับผมซันนี่001
ซันนี่001เพราะว่าเป็น
ดาวกลมแน่นใหญ่ถ้าเราทำให้น้ำถึงได้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ถึงก็ใหญ่เลยนะ
อ๋อถ้าน้ำถึงนะ
ครับน้ำถึงใหญ่
น้ำถึงปุ๋ยถึง
ครับใหญ่ใหญ่มาก
แต่ถ้าน้ำไม่ถึง
ดอกไม่ใหญ่
<laughs>
ดอกเล็ก <laughs> ดอกเล็กๆครับได้เลย
ประเมินได้เลยใช่ไหม ส่วนใหญ่แปลงที่ปลูกแล้วดอกไม่ใหญ่ก็น้ำน่าจะมีส่วนมาก
น้ำมันมีส่วนประกอบเยอะเลย
นะครับ
ครับถ้าหนาแรง
มีส่วนมากเลยนะฮะ
ครับหนาแรงเนี่ย ถ้าเป็นหนาฝนเนี่ยเราก็002อ่ะ
02เรนนี่
ครับผมนี่ 002
แต่ถ้าหน้านี้เนี่ยแนะนำเป็นตัว001ก่อน
ครับ001มันจะสวย
นะครับ ก็แล้วถ้าใครมีปัญหาเรื่องดอกไม้ใหญ่ลองอัดน้ำดู
กลม ครับอัดน้ำให้ถึงอ่ะดอกใหญ่ต้นสมบูรณ์ยังไงก็น้ำ
พี่เฮงแนะนำ
ก็ใหญ่
<laughs> นี่ครับ น้ำให้ชุ่มนี่โอ้โหนี่ต้องชุ่มแบบนี้นะครับทุกคนชุ่มแบบนี้ให้ตลอดนะครับ เดี๋ยวแกก็จะไล่เอาน้ำใส่ในร่องด้วย
ครับ
นะฮะ เรื่องน้ำ
ครับ
สายพันธุ์นะครับ
ครับสายพันธุ์
แล้วก็ ปุ๋ยยานี่ก็ขาดไม่ได้
ครับปุ๋ยยาก็ตามปกติที่เราเคยทำ
ครับดูตามอาการ
ครับตามอาการของมัน
หนอนชอนใบก็
ก็ฉีดยาหนอนชอนใบเป็นเพี้ยแล้วก็ฉีดเพี้ย
ทาแทบเนาะ
ครับผม
ยาเพี้ยใช้ตัวไหนครับ
ยาเพี้ยนี่จะใช่ของนานเนียนอ่ะยี่ห้อมันอ่ะ แต่ว่า
ชื่อสามัญจำไม่ได้นะ
สามัญจำไม่ได้
<laughs> ก็ หาซื้อได้ตามตลาดนะครับเนาะตามร้านขายปุ๋ยขายยา
ครับตามท้องตลาดขายยานะครับ
นะครับลองเลือกใช้กันดูนะฮะ
ครับ
พยายามใช้สลับกันใช่ไหมครับ
ครับสับกันเดี๋ยวมันจะดื้อยา
อย่าใช้ตัวเดียว ซ้ำๆนี่ไม่ดี
มันดื้อ
ไม่ว่าจะเป็นเชื้อรา
ครับ
หนอนเพี้ย
ครับดื้อ
ดื้อนะครับ
มันดื้อยา
แล้วเป็นกลุ่มฮอร์โมนนะครับ
ฮอร์โมนนี่ก็ใช้ทุ่งเศรษฐีธรรมดาเนี่ยนะครับ
บำรุงธรรมดาทั่วไป
ธรรมดาทั่วไป
แคลเซียมโบรอนนะฮะ
ครับ
แคลเซียมโบรอนด้วย
ครับแคลเซียมโบรอน
ห้ามขาดเลยนะครับ
ครับ
ถ้าได้ 3-4 อย่างนี่โอเคละ
โอเคแล้วครับ
เอาตลาดด้วยตลาดด้วย
ตลาดต้องมี
สำคัญสุด
ตลาดต้องมีด้วย
ทุกอย่าง3อย่างมีเมื่อกี้แต่ไม่มีตลาดนี่ก็จบเลย
จบเลยตลาดถ้าไม่มีแม่ค้ารองรับก็จบเลย
ของพี่เองโชคดีที่ว่าอยู่ใกล้ตลาด
ครับใกล้ตลาด
เนาะ
ครับผม
ถ้าใครคิดจะปลูกมือใหม่จำเป็นที่จะต้องหาตลาดก่อนไหมฮะ
หาตลาดก่อนนะครับหาตลาดก็ปลูกน้อยๆไปก่อนแล้วก็ค่อยๆหาตลาดไปเดี๋ยวก็กว้างเอง
ใช่ไหมพอคนเขาเริ่มรู้จัก
รู้จักแล้วถ้า เราทำดาวสวย
ครับ
มันก็ใหญ่กลมแน่นเขาก็แม่ค้าเขาก็ติดใจเขาก็สั่งเรา
เดี๋ยวเขาตามหาเราเอง
ตามหาเราเอง
อ๋อ ต้องทำของคุณภาพ
ของคุณภาพ
เริ่มน้อยๆก่อน
ครับเริ่มน้อยๆก่อน
อย่าเพิ่งเยอะ
เยอะเยอะไม่ได้
<laughs> สำหรับมือใหม่นะฮะแต่สำหรับพี่เฮงนี่ก็คือเริ่มต้นสตาร์ทที่
<laughs> ครับผม
12,000 ต้น
ครับผม
ต่อรุ่น
ครับต่อรุ่น
มีรายได้ตลอดทุกเดือนเลย
ครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ